ไปก่อน ครับ สวัสดีครับก็ วันนี้ก็ ตีแอนโทนีกินติ้งนะครับของอินโดนีเซียผมก็ คือเราก็เป็นรองเขาอยู่แล้วครับโดยภาพรวมก็เราก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดครับก็วันนี้ก็สามารถชนะมาได้ครับก็รู้สึก happy แล้วก็รู้สึกมีความสุขมากครับผมก็ยังไงก็ฝากเชียร์เพื่อนๆ นักกีฬาไทยทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับก็รูปแบบเกมวันนี้ครับก็มีความอึดอัดนิดหน่อยครับแต่ก็เล่นได้ดีครับแล้วก็แต่ว่ายังมี ข้อผิดพลาดเล็กน้อยครับก็วันนี้ก็ภูมิใจครับแล้วก็ พอใจครับเพราะว่าเราเล่นได้สุขุมมากขึ้นแล้วก็จะพยายามเรียนรู้จากรุ่นพี่ต่อไป
รูปแบบเกมวันนี้อะครับก็แบบว่าเซตแรกเราแบบ เราคุยกันมาแบบว่าจะตีอะไรยังไงเพื่อแบบ เข้าแบบให้แบบเป็นรูปแบบเกมของเราที่แบบนำเขาเล่นได้ครับแต่หลังจากนั้นก็คือแบบเหมือนเราไปผ่อนตัวเอง แล้วแบบไม่ได้คิดอะไรต่อไม่มีวิธีทำอะไรเงี้ยครับผม
ครับฟอร์มการเล่นวันนี้ก็ถือว่าดีครับอยู่ในมาตรฐานที่ดีแต่ จะมีจังหวะที่ เราไปเล่นตามเกมเขาแบบเกม3เกม2ปลายๆ ครับทำให้แบบหลุดไปตามเกมเขาแล้วก็เสียเปรียบ
ครับก็รูปแบบการเล่นวันนี้ก็ เราเป็นรองเขาเรื่องการกระแทกครับ เราไปชวนเขาตีกระแทกเยอะจะทำให้เราเสียเปรียบแกะไม่ได้ แล้วก็พอเวลาเราโยนเราเปลี่ยนเป็นรับเป็นบุกไม่ได้ครับ ก็เลยทำให้เสียเปรียบตลอดครับ
ครับถ้าพอความพอใจในการเล่นนะครับ ก็ ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ครับ เพราะว่ารู้สึก ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ แบบว่าประสบการณ์ ยังสู้เขาไม่ได้จริงๆครับ
ครับ